ถูกเกณฑ์ให้สร้างทางรถไฟ ระยะทางประมาณ สามร้อยสาม กิโลเมตร ผ่านป่าเขาที่ทั้งทุรกันดารและเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ทั้งโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ ทางรถไฟที่วิศวกรชาวญี่ปุ่นคำนวณว่า จะต้องใช้เวลาก่อสร้างนานถึง ห้าหก ปี แต่ทางกองทัพญี่ปุ่น กำหนดแผนการที่จะบุกเข้าอินเดียให้ได้ ภายใน สิบสอง เดือน ทางรถไฟสายนี้ต้องสร้างข้ามแม่น้ำ Kwae ที่บ้านท่ามะขาม สะพานข้ามแม่น้ำ Kwae จึงเกิดขึ้น ใครเลยจะเชื่อได้เล่า ว่าสิ่งก่อสร้างมหึมาที่ทอดตัวอยู่เหนือลำน้ำสายนี้ จะสร้างด้วยมือล้วนๆของเหล่าเชลยศึกเรือนหมื่น ที่ทำงานเพียงเพื่อแลกข้าวเย็นชืดๆมื้อละหนึ่งชาม กับน้ำหนึ่งถ้วย ความทุกขเวทนา ที่เหล่าเชลยศึกได้รับเป็นอาจินนั้น ตกอยู่ในห้วงความสงสารและเห็นใจ ของชาวเมืองกาญเป็นยิ่งนัก บ่อยครั้ง ที่ต้องแอบนำอาหารส่งให้เชลยศึก ถึงแม้จะถูกกีดกันจากทหารญี่ปุ่น แต่ด้วยจิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเอื้อเฟื้อและเมตตาจิต จึงหาหนทางช่วยเหลือเหล่าเชลยศึกตลอดเวลา จนบางครั้งชาวเมืองกาญต้องรอเวลาแม้เพียงเสี้ยวอึดใจ ในช่วงเชลยศึกลงอาบน้ำริมลำน้ำ Kwae ชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่เหนือน้ำจะช่วยกันตัดต้นกล้วยที่เครือสุกงอม โยนลงแม่น้ำให้ลอยไปผ่านกลุ่มเชลย ได้เก็บกิน พอประทังความหิวโหย ชาวเมืองกาญหวังเพียงว่า เหล่าเชลยศึกที่สร้างสะพานสายนี้ จะมีชีวิตรอดเพื่อกลับไปมาตุภูมิบ้านเกิด นอกจากนั้น สถานที่ที่เชลยไปพักชั่วคราว ชาวบ้านร้านตลาด จะหยิบยื่นของกิน ผลไม้ ไข่ต้ม ยาทาเกลื้อน เมื่อยื่นหรือโยนให้แล้วผู้นั้นต้องรีบวิ่งหนีทันทีก่อนที่ทหารญี่ปุ่นจะเห็นเข้าและจับไปลงโทษ ยิ่งนานวัน ทางก่อสร้างยิ่งไกลชุมชน และหมู่บ้านออกไปทุกที ออกไปสู่ป่าอันกว้างใหญ่ ออกไปในหนทางไกลกันดารที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ และโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ แต่นั่นแหละ ตามบันทึกก็บอกว่า ไม่เคยมีใคร รอดอิสรภาพในป่าดงดิบเมืองกาญเลย เหล่าเชลยศึกเจ็บป่วย ล้มตาย ราวกับใบไม้ร่วงยามแล้ง ด้วยทารุณกรรมที่สุดจะทนทานได้ ด้วยโรคร้ายที่ขาดยารักษา ทั้งไข้ป่าทั้งบิดทั้งเหน็บชาที่ร้ายกาจ ยิ่งกว่านั้นคือ อหิวาตกโรคที่ระบาดเข้ามาราวแร้งฝูงใหญ่ ที่โฉบลงมาจิกกินชีวิตของเหล่าเชลยศึกเป็นว่าเล่น ที่ร้ายกาจยิ่งก็คือ เจ้าตัวเลือดนับล้านล้านตัว ที่ยกกองทัพมาสูบกินเลือดเนื้อ จากร่างที่เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกตลอดวันตลอดคืน ไม่ว่าจะนั่งหรือนอน ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น เป็นภาพอันชาชิน ที่มิตร ผู้เคยนอนอยู่ข้างกาย อาจตายไปในวันรุ่งขึ้น เป็นภาพอันเจนตาที่เพื่อน จะได้แสดงความเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในวาระสุดท้าย ด้วยการกระซิบบอกทางไปสู่สวรรค์ และขุดหลุมฝังศพเอาดินกลบหน้ามิตรผู้ร่วมทุกข์ ไม่ก็โยนร่างไร้ลมหายใจนั้น เข้าไปในกองเพลิงที่ลุกโชติช่วงอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ Kwae ร่างที่เคยเป็นสามี เป็นบุตร เป็นที่รัก และเป็นเพื่อนรัก ท่ามกลางชีวิต และลมหายใจ ที่ทับถมลงไป นับหมื่นชีวิต เหนือฝั่งลำน้ำ Kwae ทางรถไฟสายมรณะ ก็สร้างเสร็จลง เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก กองทัพพระจักรพรรดิได้ทำพิธีเปิดทางรถไฟอย่างเป็นทางการ พร้อมการเฉลิมฉลองเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สะพานข้ามแม่น้ำแคว ยืนตระหง่านอยู่เหนือลำน้ำแควใหญ่ ทอดรากรับรางรถไฟสายมรณะ ที่พุ่งตัวหายลับไปในป่าอันรกชัฏของเมืองมาด้วยความเชื่อมั่นในความยุติธรรม ที่ไม่เคยให้ใครเป็นผู้ชนะตลอดกาล และไม่เคยให้ใครเป็นผู้ชนะตลอดไป ต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สัมพันธมิตรมีกำลังกล้าแข็งขึ้นเรื่อยๆและเป็นฝ่ายมีชัยชนะในสงครามตามพื้นที่หลายแห่งที่เคยสูญเสียให้กับฝ่ายญี่ปุ่น สัมพันธมิตรส่งกำลังทางอากาศเข้าโจมตีจุดยุทธศาสตร์ในภูมิภาคแถบนี้หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ค่ายทหารที่บ้านโป่งค่ายกักกันเชลยศึกอีกหลายแห่ง รวมทั้งสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ด้วย แล้วก็มาถึงวันนั้นจนได้ วันที่พวกเราภาวนามาตลอดวันคืนที่ลำบากยากแค้นแสนสาหัส วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ผมจำได้แม่นยำกระทั่งเวลาบ่ายสามโมง บ่ายจัดของฤดูหนาวในประเทศไทยที่อากาศร้อนอบอ้าว เสียงหวอสัญญาณเตือนภัยดังกึกก้องไปทั่ว ทหารญี่ปุ่นไล่พวกเราไปหลบภัยตรงเนินเขา ห่างจากสะพานไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร พวกเราใจเต้นไม่เป็นสับเสียงฝูงบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆฝูงบินที่มุ่งมาระเบิดสะพานข้ามแม่น้ำแควและแล้วสิ่งที่พวกเราเฝ้าภาวนาขอให้เกิด มันก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆสงครามยืดเยื้อมาระยะหนึ่ง หลังจากฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ และแล้ววันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แปด เที่ยงตรง ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่น สถานีวิทยุแห่งโตเกียว ได้ออกประกาศพระราชโองการของพระจักรพรรดิ ให้กองทัพญี่ปุ่นทุกแห่ง ยอมจำนนแก่ฝ่ายสัมพันธมิตร โดยปราศจากเงื่อนไข ให้ทหารของพระจักรพรรดิทั้งหมด วางอาวุธโดยสิ้นเชิง เป็นธรรมดาการทำสงครามสำหรับผู้ชนะ จะต้องทำในสิ่งที่ตนต้องการให้บรรลุประโยชน์ของกองทัพและของชาติ ฉะนั้น จึงหาความยุติธรรม ความปราณีมิได้จากผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นชาติใด ภาษาใด ขอให้ชาวโลกที่ผ่านภาวะสงครามมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชนะหรือฝ่ายแพ้ ควรสลัดความดีใจ ความเสียใจ ความโกรธแค้นใจต่ออดีตลงทะเลให้สิ้น แล้วมาร่วมมือร่วมใจกันสร้างประชาคมโลกที่เกื้อกูลอย่างถาวรให้กับมวลมนุษย์ ในโลกเราด้วยเถิด
ถ่ายได้พอดี โปรแกรม ใช้โปรแกรม โปรแกรมอะไร ใช่
ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังคงเก็บรักษาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้หวนรำลึก อันได้แก่ทางรถไฟสายมรณะ สุสานทหารพันธมิตรดอนรักสุสานทหารพันธมิตรช่องไก่ พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้วายชน ในเหตุการณ์ครั้งนั้น และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน
อะไรเขาเล่นอะไรกันอ่ะ เขาเล่นอะไร อะไรอ่ะ
โลกจึงหมุนหมุนไปใครอยู่ได้ แม้ตัวตายเอาอะไรไม่ได้เช่นกัน ต้องคมดาบเกรี้ยวกราดขาดสะบั้น หยุดคิดฝ่าฟันหยุดแข่งขันเพื่อสันติภาพ
เรามามาจับมือกัน ร่วมสร้างสรรค์สัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ มา มารวมกันทุกดวงใจ พร้อมก้าวไปสู่เส้นชัยแห่งสันติภาพ มาเรามามาจับมือกัน ร่วมสร้างสรรค์สัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ มามารวมกันทุกดวงใจ พร้อมก้าวไปสู่เส้นชัยแห่งสันติภาพ เราจะรักสมัครสมานสร้างตำนานรักกันเพื่อสันติภาพ เราจะมือกันทุกชนชาติร่วมประกาศให้บอกไปว่ารักกัน เราจะรักสมัครสมานสร้างตำนานรักกันเพื่อสันติภาพ เราจะมือกันทุกชนชาติร่วมประกาศให้บอกไปว่ารักกัน พวกเรา รวมฝันอันยิ่งใหญ่ มารวมใจ สร้างฝันอันเจิดจ้า ให้โลกเรา ก้าวไป ด้วยปัญญา For peace we love each other.
ขอบคุณ ครับผมนั่นก็เป็นการแสดงประกอบแสงสีเสียงนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับขอเสียงตบมืออีกสักครั้งนะครับสำหรับการแสดงในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ก่อนลุกออกจากที่นั่งนะครับขอความกรุณานะครับสำรวจทรัพย์สินของท่านนะครับก่อนออกจากที่นั่งด้วยนะครับและขอ